อัปเดตวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด สิงหาคม มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย อัปเดตรอบนี้มาไวกว่าที่ผมคิดไว้นะครับ ตอนแรกคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นประมาณวันที่ สิบแปด สิงหานะ เพราะว่านี่ตั้งแต่อัปเดตตัว Collabo Disney ก็เพิ่งผ่านมาแค่ประมาณ สอง สัปดาห์เท่านั้นเอง อ่า เราไปดูรายละเอียดกันนะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของการปรับโฉมรวมพลกิลก็คือตัวตี อ่า ตีบอสกิลนะครับ จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยก็คือ จะมีการปรากฏปรากฏตัวของบอสใหม่ สอง ตัวนะครับ ก็คือจะมีดูใน teaser นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เทวทูตแห่งโชคชะตา แล้วก็ตัวนี้นะครับ อสูรกายชะเอม ซึ่งเมื่อรวมกับมังกรเค้กเวลเวตแล้วก็จะมีบอสด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็รวมพลกิลนะครับ จะถูกแบ่งเป็นซีซั่น ก็คือจากแต่เดิมอ่ะก็คือมันจะเป็นตีบอสมังกรกิลทุก หก วัน แล้วก็สรุปผล หนึ่ง วันใช่ไหมครับ นับเป็นหนึ่ง นับเป็นหนึ่งรอบ แล้วก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะไม่มีซีซั่นนะ แต่คราวนี้ก็คือจะจัดเป็น อ่า เป็นซีซั่นเดี่ยวรายสัปดาห์ แล้วก็เมื่อครบ เมื่อครบ สี่ สัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นซีซั่นรวม โดยซีซั่นเดี่ยวนะครับ จะแบ่งเป็นก็คือจะเหมือนเดิมคือตีบอสนะครับ หก วัน แล้วก็สรุปผล หนึ่ง วัน เป็น หนึ่ง อาทิตย์นะครับ จากนั้นก็คือจะนับเป็น หนึ่ง ซีซั่นเดี่ยว แล้วก็เมื่อครบซีซั่นเดี่ยว สี่ ครั้ง สี่ สัปดาห์นะครับ ก็จะรวมเป็นซีซั่นรวม แล้วก็จะมีการสรุปสรุปผลด้วยนะครับของคะแนน ซึ่งปกติแล้วคะแนนจะถูกรีเซ็ตทุก เจ็ด วันใช่ไหมครับ คราวนี้จะเปลี่ยนเป็นก็คือครบ สี่ รอบ สี่ อาทิตย์ก่อนถึงจะรีเซ็ตคะแนนอีกครั้งหนึ่ง ต่อมากติกานะครับ จะ ก็คือจะเปลี่ยนใหม่นิดนึง ก็คือจะคล้ายๆของเดิมแหละ ก็คือจะมีตั๋วให้นะครับ สามใบ ทุก สี่ทุ่มนะครับ ยกเว้นตอนสรุปผลนะ ก็ทั้งหมด หก วันนะครับ ก็เท่ากับว่าตีได้ทั้งหมด สิบแปด สิบแปด ใบ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เนื่องจากมีบอส สาม ตัวนะครับ บอสทั้ง สาม ตัวจะผูกปรากฏในหน้าตีบอสกิล แล้วก็แต่ละตัวนะครับ จะตีได้สูงสุดอยู่ที่ แปด ครั้งนะครับ ตามรูปนี้เลย ซึ่งการต่อสู้รวมพลกิลจะต้องมีจำนวนตั๋ว แล้วก็จำนวนครั้งต่อสู้กับบอสเพียงพอนะครับ แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนรางวัล รางวัลตัวรวมพลกิลนะครับ ก็จะเปลี่ยน อาจจะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นเปลวไฟแห่งภาคี ซึ่งอันนี้ไม่รู้คืออะไรนะ น่าจะเป็นรางวัลใหม่ กับเหรียญผู้กล้านะครับ อันนี้ก็เป็นรางวัลใหม่สำหรับแลกในร้านนะครับ เดี๋ยวพูดถึงในต่อๆไปนะ แล้วก็คบเพลิงผู้กล้าก็คือตัวที่เป็นสุ่มคิว อันนี้อันเดิมนะครับ ต่อมาก็คือเมื่อจบ ซีซั่นเดี่ยวนะครับ ก็จะมีการมอบรางวัลให้ แล้วก็เมื่อจบซีซั่นรวมนะครับ ซีซั่นเดี่ยวครบสี่ครั้งก็จะมีรางวัลอีกชุดหนึ่งให้ เป็นรางวัลทั้งหมดสองชุดนะครับ ชุดเล็กกับชุดใหญ่ ต่อมาก็คือถ้าเกิดตีรวมพลกิลด์สิบแปดครั้งในหนึ่งซีซั่นก็คือหนึ่งรอบเนี่ย ปกติมันให้ตั๋วมาสามใบอยู่ต่อวันอยู่แล้ว หกวันที่ตีได้นะครับ พูดง่ายคือตีจนครบอ่ะสิบแปดครั้งในหนึ่งซีซั่นนะ ก็จะมีเหรียญผู้กล้าเพิ่มให้อีกนะครับ สี่ร้อยอันสำหรับแลกของ เพราะฉะนั้นก็การอัปเดตใหม่นี้ก็แนะนำว่า สมาชิกคิวควรจะ ควรจะ active หน่อยนะครับ ก็จะตีได้ครบ สิบแปด ครั้งได้รางวัลเพิ่มอีก แล้วก็ในกรณีที่ปราบบอสคิวสำเร็จนะครับ สมาชิกทั้งหมดจะได้ครบเพิ่มผู้กล้านะครับ แล้วก็เหรียญผู้กล้า แล้วก็กิวจะได้ถ้วยรางวัล ก็คือเหมือนเดิมนะครับ ตีตีบอสตายก็ได้ตัวสุ่มกิวนะครับ แล้วก็ได้เหรียญผู้กล้ามาแลกเพิ่ม แล้วก็รางวัลกิวก็จะได้เป็นถ้วยรางวัลนะครับ ไว้แข่งขัน ซึ่งจะมี tier การแข่งขันด้วยนะครับ ในรอบนี้ ตามถ้วยรางวัลของกิลด์ที่ทำได้ แล้วก็สามารถเช็ค tier ได้ที่หน้าจอรวมพลกิลด์และที่รูปปั้นดินแดนกิลด์นะครับ ก็จะเป็น tier ใหม่คล้ายๆกับใน arena นะครับ แบบนี้เลย ต่อมานะครับก็คือจะเป็นศูนย์แลกเหรียญรวมพลกิลด์นะครับ ก็คือเหรียญรางวัลผู้กล้าเมื่อกี้นะครับ ซึ่งจะมาแทนในส่วนของที่เป็นรางวัลเดิมนะ รางวัลส่วนร่วมก็รางวัลอันดับนะครับ ที่แต่ก่อนมันได้เพชรอ่ะ ตอนนี้น่าจะตกตกถูกตัดออกไป แล้วก็ อ่าตรงนี้แหละ มีสินค้านะครับในร้านสินค้า อ่า แล้วก็ ซึ่งเหรียญเหรียญผู้กล้าตรงนี้มาแลกอะไรได้บ้างนะครับ ก็ดูจากหน้าจอนี้ได้เลย การปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของรวมพลกิลด์ก็คือ สามารถจัดทีมนะครับ จากเดิม สาม ทีม เพิ่มเป็น ห้า ทีม แล้วก็มีฟังก์ชันการเล่นต่อเนื่องนะครับ ในกรณีที่การต่อสู้เหลืออยู่มากกว่า ห้า วินาทีนะครับ หลังจากบอสปราบบอส กิลได้แล้ว ก็จะดำเนินการต่อกับบอสระดับถัดไป ในเวลาที่เหลืออยู่ พูดง่ายๆว่า คราวนี้ก็คือถ้าเกิดสมมติตีบอสตายก่อน แล้วยังมีเวลามากกว่า ห้า วินะครับ มันก็จะไปตีในเลเวลถัดไปทันทีเลย ทำให้เราไม่เสียรอบนะครับ แล้วก็ในหน้าจอแสดงผลจะมีปุ่มสลับสู้ต่อนะครับ ก็คือเป็นผลจากข้อเมื่อกี้แหละ ก็คือเป็นสู้ต่อเนื่องได้เลย ต่อไป แล้วก็การสู้ต่อนะครับ จะใช้พลังชีวิตและ cool time skill ของคุกกี้ต่อเนื่องจากรอบที่แล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าการสู้ต่อเนื่องก็ต้องคงทั้งตัว พลังแล้วก็ cool time ที่เราถูกใช้ไปแล้วไว้ แล้วก็ สถานะการเข้าร่วมแต่ละวันจะถูกเปลี่ยนเป็น pop-up แสดงสถานะการเข้าร่วม แล้วก็สามารถดูบันทึกต่อสู้ของตัวคนเองนะครับ กับสมาชิกอื่นๆได้ด้วย อันนี้ถือว่าดีนะ สามารถดู replay ได้ แล้วก็อันนี้ก็อันนี้ก็ดีนะครับ หากพยายามเข้าร่วมรวมพลกิลในขณะที่สมาชิกคนอื่นกำลังตีอยู่นะ มันก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาทำให้ไม่ไม่ตีทับกันนะครับ แต่ไม่รู้จะแสดงผลได้ดีขนาดไหนนะ เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนึง อ่า ต่อมาตรงนี้ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ ก็คือเพิ่ม candy พิเศษ สอง ชนิด กับสมบัติ สอง ชนิดนะครับ ตัวแรกก่อนเลยนะครับ candy พิเศษของคุกกี้รสนม ก็คือคำบรรยาย skill นะครับ อันนี้เป็นคำบรรยาย skill มาตรฐานนั่นแหละก็คืออ่านำหน้าออกไปนะครับ สร้างความเสียหาย แล้วก็มีเอฟเฟกต์หลอกล่อก็คือ ตัวดึงดูดศัตรูเข้ามาโจมตีตัวเองนะครับ อันนี้เป็นความสามารถเก่า แล้วก็ แสงสีดำจะเกิดขึ้นช่วยลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ อันนี้ก็ความสามารถเดิม แล้วก็อันนี้เป็นความสามารถใหม่ก็คือขณะใช้ skill นะครับ จะทนทานต่อเอฟเฟกต์นะครับ ก็คือต้านทานพวก debuff การขัดจังหวะทั้งหลายแหล่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้ว skill พักหลังๆก็จะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามานะ ตัวตัวเก่าๆก็เลยถูก buff ความสามารถนี้เข้ามาด้วย ทำให้ถูกขัด skill ยากขึ้น อ่าต่อไปเป็นความสามารถของ candy วิเศษที่เพิ่มเข้ามานะ เมื่อลดโล่ลงจะลบล้าง debuff นะครับ ก็คือตัว skill ของรสนมเดิมอ่ะ มันจะเป็นการกางโล่นะ แล้วก็สร้างลดเสียหายให้กับตัวเอง ดึงดึงดูดศัตรูเข้ามาโจมตีตัวเองนะครับ หลังจากผลของ skill หมดลงก็คือจะลบล้าง debuff ทั้งหมดของตัวเองออกไป และในขณะที่ใช้ skill ยกโล่ขึ้นนะครับ ก็คือจะฟื้นฟูเลือด อ่าเท่ากับความความเสียหายจำนวนหนึ่งที่ได้รับ ก็แสดงว่าก็คือเจ็บ เจ็บตัวไประยะหนึ่งนะครับ จะ ฟื้นฟูตัวเองได้นั่นเอง เดี๋ยวก็ต้องไปดูความสามารถโดยละเอียดอีกทีนะ ว่าจะเป็นยังไง ต่อไป candy พิเศษของคุกกี้รสข้าวลายนะครับ ถ้าไม่ถูกยิงก็ต้องเหนี่ยวไกก่อนเล็งไปที่ศัตรูที่พลัง max ต่ำสุดนะครับ ตั้งเป้าที่คุกกี้ก่อน เกิดความเสียหายรุนแรงหลายครั้งนะครับ อ่านี่ก็คือความสามารถ skill เก่า แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต้านทาน การขัดจังหวะ skill เช่นกันนะครับ แล้วก็อ่านี่น่าจะเป็นความสามารถใหม่ก็คือ เพิ่มความเร็วการโจมตีขึ้นอย่างมากนะครับ โดยปกติแล้วหลังจากใช้ skill ข้าวลายจะเพิ่มความเร็วโจมตีอยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้คือเพิ่มความความเร็วโจมตีขึ้นอย่างมากนะ เดี๋ยวต้องไปดูว่า จะเร็วขึ้นขนาดไหนนะครับ เพราะว่าจาก candy พิเศษต้องต้องเจ๋งแหละ อ่าแล้วก็ศัตรูที่โจมตีด้วย skill นะครับ จะ ทั้ง skill และการโจมตีปกติ จะติด debuff เผาไหม้นะครับ เช่นเดียวกับหมาล่าเลย แล้วก็จะเป็นพิษต่อเนื่องแบบเดียวกับแวมไพร์นะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูความแรงกันอีกที แต่คิดว่าก็น่าจะแรงมากเช่นกัน เพราะว่าขนาดแวมไพร์เองตัวที่เป็น debuff เลือดไหลอ่ะยังแรงเกือบเกือบสองเท่านะครับของ skill เดิมนะครับ แต่แน่นอนว่าลักษณะ debuff แบบนี้จะถูก buff ล้างได้ด้วยพวกสมุนไพร ลดทอนได้ด้วยพาเฟ่แล้วก็ล้างได้ด้วย สมบัติแว่นตานะครับนกฮูกตัวนั้น แล้วก็คาดการณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า candy ของทั้งสองตัวนี้นะครับจะเข้ามาใน วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตจะเข้ามาในลักษณะไหนนะซึ่งผมคิดไว้เป็นสองแนวทางนะครับก็คือของเดิมเลยจาก ตัว ผลึกน้ำตาลนะครับที่มีสามสีเดิมอ่ะมันจะมีผลึกน้ำตาลของสายพลังสายเวทแล้วก็สายความเร็วนะครับ ถ้ายังเป็นถ้าเกิดยังใช้วัตถุดิบตัวเดิมเนี่ย ก็เดาว่ารสนมก็น่าจะต้องใช้ ผลึกน้ำตาลของสายพลังส่วนรสข้าวลายก็จะคล้ายๆแวมไพร์นะครับคือใช้ ตัวผลึกน้ำตาลของสายความเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นแนวทางแรกนะก็สามารถดองสองตัวนี้เตรียมไว้ได้เลย ผมก็กะว่าถ้าเกิดเป็น ตามแนวทางนี้นะ ผมจะทำ candy บวกสิบของทั้งสองตัวตั้งแต่วันวันแรกเลยนะครับเพราะว่าดองของของไว้ก่อนได้ส่วนวัตถุดิบเฉพาะใช้ตัว Mileage ซื้อนาฬิกาเร่งเวลาได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นแนวทางที่สองนะที่ผมคิดไว้ ตัวผลึกน้ำตาลนะอาจจะมีของครบทั้งแปดสายเลยก็คือถ้าสายพลังของ ของสายตัวคุกกี้สายหมัดนะครับแล้วก็อาจจะมี ในส่วนของ ผลึกน้ำตาลเพิ่มมาเป็นของสายแท้งของรสนมอะไรอย่างนี้แล้วก็ตัวสายความเร็วก็จะเป็นของสายซุ่มโจมตีแบบแวมไพร์แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมเป็นผลึกน้ำตาลสำหรับ สายโจมตีระยะไกลนะครับของข้าวลายอะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ของ สายเวทมนต์เดิมอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีอนาคตก็อาจจะมีของพวกสาย support สาย heal อะไรพวกนั้นเข้ามานะครับอาจจะเป็นของครบแปดสายเลยซึ่งแบบนั้นก็ ทำเตรียมไว้ไม่ได้นะครับก็อยากให้เป็นตามแนวทางแรกมากกว่าที่ผมคาดการณ์นะมีแค่สามแบบ แล้วกระจายกันไปตามชนิดของคุกกี้นะครับ อ่าต่อมามาที่สมบัติใหม่นะครับอันนี้สมบัติที่สุ่มได้จาก ตัวสมสมบัติทั่วไปนะครับก็คือมงกุฎดอกไม้แห่งจากเทพแห่งแสง โดยเนื้อหาก็คือเดี๋ยวนะเพิ่มความสามารถของคุกกี้พลังพลังโจมตีสูงสุด ซึ่งจะได้ในส่วนของอัตรา critical และความเสียหาย critical นะครับ อันนี้ก็คือ สาย damage ก็คือยิ้มเลยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดตัวที่มี damage เพิ่มจาก critical นะ ก็น่าสนใจเพิ่มขึ้นนะ โอเควันนี้ไปข้างล่างเป็นแค่การบอกว่าถึงสมบัติจะเพิ่มเข้ามา แต่อัตราการได้ Epic ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับ ต่อมาสมบัติอีกชิ้นนึงจะเป็นของซ่อมเงินศักดิ์สิทธิ์ของภาคีลับซึ่งสุ่มได้จากกิลเท่านั้นนะครับก็แบบเดียวกับตัวแว่นตานกฮูกนะอันนี้ก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้สุ่มกิลไปเยอะนะแนะนำว่าดองไว้เลยนะครับเตรียมไว้ตั้งแต่วันนี้เลย โดยความสามารถของมันจะเป็น สร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับในแต่ละครั้งของการโจมตี เมื่อคุกกี้ในทีมทั้งหมดโจมตีแบบปกติและ skill ซึ่งสร้างความเสียหายรุนแรงที่เกิดขึ้นแก่บอส monster อ่าแน่นอน ถ้าเกิดคำอธิบายมาแบบนี้นะครับ ก็ใช้ในการตีบอสกิลอย่างแน่นอน เดี๋ยวต้องไปดูความสามารถกันอีกทีว่าดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นความปรับปรุงด้านอื่นๆเพิ่มเติมนะ อันนี้ก็เป็นเพิ่มรางวัลของในส่วนของดาวลูกกวาดนะครับ ของการส่งบ้านนกนะ ก็รางวัลที่จำนวนครั้งนะครับที่ส่ง สิบ ครั้ง สิบห้า ครั้ง ยี่สิบ ครั้งนะครับ ก็จะได้ดาวลูกกวาดเพิ่มขึ้น ต่อมาส่งรถไฟเยลลี่หมีนะครับ ตัดส่วนที่เป็น อี เอ็กซ์ พี อาณาจักรออกไปนะครับเพราะคาดว่าอาณาจักรแต่ละคนก็คืออ่าสี่สิบกว่า ห้าสิบ กันหมดแล้ว ก็ไม่ได้ต้องการตรงนี้นะครับ ก็เลยจะไปเพิ่ม แล้วก็มันจะไปเพิ่มรางวัลในส่วนของเศษท็อปปิ้งแทนนะครับ ขั้นต่ำสุดขยายเป็น เจ็ด อัน สูงสุดเพิ่มเป็น สิบสี่ อัน แล้วก็จะมีรางวัลเพิ่มเติมเป็นนาฬิกาลดเวลากับชิ้นส่วนแสงส่องประกายนะครับ ซึ่งอันนี้สำคัญทั้งคู่นะ นาฬิกาลดเวลาก็ใช้ในด่าน master นะครับ แล้วก็แสงส่องประกายอัพ buff รูปปั้น เพิ่มรางวัลออโรราด้วยนะครับ จาก หนึ่ง ชิ้นเป็น สอง ชิ้น แล้วก็พวกนี้เป็นปรับอัตราตั๋วสุ่ม ไม่ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นอัตราของปรากฏของคริสตัลและไอเทมออโรราไม่มีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนะครับ นี้จะถูกปรับเฉพาะขบวนรถที่ถูกส่งไปหลังการอัปเดตนะครับ แล้วก็ตัว ส่งเรือการค้านะ ทะเล ของ ทูแคนฟุตตี้อันนี้เพิ่มแค่เหรียญนะ ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ แล้วก็อ่านี่เพิ่มรางวัลในส่วนของกล้องโทรทัศน์คาราเมลกับชิ้นส่วนแผนที่ที่ใช้ขยายหมู่เกาะ Tropical Soda นะ อันนี้ก็โอเค ต่อมาขยายเลเวลสูงสุดของสิ่งปลูกสร้างนะครับสามชนิด ก็คือร้านแยมน้ำตาลทะลักนะครับ ตัวที่เป็นแยมฟ้า แยมแดง แยมส้มนะ ก็ขยายเป็นเลเวลเจ็ด แล้วก็จะสามารถผลิตกองเยลลี่บีนนะครับ แล้วก็เยลลี่หวานในส่วนของโรงเลื่อยไม้ ไม้เค้กโลขยายเป็นเลเวลห้า อันนี้สามารถผลิตตัวที่เป็นลูกสนนะครับ เป็นกองใหญ่ได้ แล้วก็ร้านอาหารพายแยมเป็นเลเวลเจ็ดสูงสุด สามารถสร้างกองสตูเยลลี่ได้ แล้วก็เพิ่มรางวัลในการอัพเลเวลนะครับ ก็คืออันนี้กรณีที่ นอกจากการอัพเลเวลของตัวโรงผลิตแล้วนะครับ ขึ้นแต่ละเลเวลอ่ะก็คือจะได้ของแถมมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันสามารถผลิตได้ขึ้นมานะครับ อย่างเขายกตัวอย่างก็คือโรงตีเหล็กนะครับเลเวลเจ็ดมันก็จะได้ค้อนตัวที่เป็นค้อนทอมาเพิ่มสามอันเหมือนกับว่าไม่ได้อ่าได้มาเลย ตั้งต้นนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาผลิตในช่วงแรก อันนี้จริงเป็นการแก้ปัญหาในส่วนของการส่งรถไฟนะ ที่แบบพอคนขยายปุ๊บ ตัวรถไฟมันจะเรียกหาทันที มันก็เลยแถมตัวผลิตภัณฑ์นั้นมาให้นะครับ เพื่อไม่ให้ขาดช่วง แล้วก็คนที่อัพเลเวลไปถึง ระดับ max อยู่แล้วนะครับ ก็คือหลังอัปเดตก็จะได้ตัวพวกไอเทมต่างๆพวกนั้นนะครับ ส่งมาให้ทาง กล่องจดหมายด้วย อื่นๆก็จะมีพวกที่มีทีม limited การตกแต่งเพิ่มขึ้นนะครับ เกี่ยวกับ กิลนะครับ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชัน on off พวกนี้ก็คือปลีกย่อยแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้ว อ๋อแล้วก็จะเพิ่มตัวที่เป็นตกแต่งดิสนีย์เข้าไปในการตกแต่งกิลด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้ โอเค นี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตวันที่ สิบเอ็ด สิงหานี้นะครับ หลักๆก็จะเป็น candy พิเศษ สอง ตัว สมบัติใหม่ แล้วก็การปรับปรุงของ รวมพลกิลนะครับ ตีบอส ตีบอสกิลครั้งใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันอีกทีหลังอัปเดต เดี๋ยวผมจะมา เก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ